ขอความเจริญพระธรรมจงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่าน ได้กล่าวถึง จักรสี่ประการ มาหลายตอนแล้ว ซึ่งท่านผู้ชมสามารถย้อนกลับไปดูได้ในทุกตอน ในเดือนกุมภาพันธ์ 2567 เพราะว่า ข้อคิดในเดือนนี้ในปีนี้มีความสำคัญต่ออนาคต เฉพาะหน้าและยาวไกล ได้กล่าวถึง ปฏิรูปเทศวาสะ เรื่องอยู่ในชุมชนสังคมที่จะ พัฒนาตัวเรา กล่าวไปแล้ว สัพปริสุปัสยะหรือสัพปริสุปสังเสวะ อยู่กับนักปราชญ์บัณฑิต ด้านหนังสือ อัตตสัมปติ นะ ทำตัวให้เป็นคนดี การทำให้เป็นคนดีมีความสำคัญต้องมีปณิธานได้ตัวอย่างที่ดีหาวิธีปฏิบัติ กำจัดอุปสรรคมีใจรักไม่เสื่อมคลายยอมผิดกลายเป็นชาวปณิธาน ถ้าท่าน โอนเอ็นอ่อนไหว ไปคบกับคนชั่ว นิยมคนเลวท่านก็ต้องเข้าไปสู่กลุ่มคนเลว กลุ่มคนเลวก็จะมีแหล่งคนเลวคือแหล่งอบายมุข อบายมุขประการ เอาง่ายๆก็แล้วเธคครับผับบาร์ร้านสถานเรื่องลมซ่องโสเภณี แหล่งยาเสพติด เพราะท่านไม่ได้ตั้งใจเป็นคนดี การไม่ตั้งใจเป็นคนดีนั้นท่านจะมีความทุกข์ตลอดชีวิตชีวิตจะต้องนอนที่บ้านนอนที่คุก เป็นคนดีนอนกลางทุ่งบ้านใครก็ได้ วันนี้พวกยาจก เขาเป็นคนดีแต่เขาง่อยเปรี้ยเสียขา เขาเดินทางได้ทั่วประเทศนะ แต่ทำไมคนมือดีตีนดีแต่ไม่มีอัตตสมาปณิธิ ทำไมต้องไปนอนในคุกทำไมต้องโดนยิงตายโดนฆ่าตาย เด็กๆมีปัญหาหมด เพราะอะไร เพราะไม่ตั้งใจเป็นคนดีไง เมื่อตั้งใจเป็นคนดีก็ ต้องคดีความ ทะเลาะวิวาทกันยิงกันตายฆ่ากันตาย เข้าคุกสุตลามันเกิดจากแหล่งอบายมุขเท่านั้นแหละ ไอ้มุขเป็นแหล่งก็มีท่าน อบายมุขแบบหลบซ่อนก็มีแล้วชีวิตจะทุกข์ตลอด ทำไมตายก็เป็นคนพิการติดคุกสุตลาแล้วเป็นไงล่ะ ก็ถ้าไม่เชื่อในอัตตสมาปณิธิ กลั้นใจทำดีซะหน่อยนะปฏิเสธความชั่ว ไม่น่า ท่านอุทานไม่น่าไม่เว้ย จบเลยท่าน จะกลายเป็นภูมิต้านทานที่แข็งแกร่งสำหรับชีวิตของพวกเราทุกคนเพราะฉะนั้น อัตตสัมมาปณิธิจึงเป็น ซี่จักรที่สำคัญอีกซี่หนึ่งที่จะพัดผ่านไปสู่ความเจริญ